สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะ เริ่มถ่ายทอดสดก่อน โอลี ขึ้นแล้วทุกช่องสวัสดีค่ะทุกคนวันนี้เราจะมาอยู่กับเกม Genshin Impact กันนะคะ เดี๋ยวรอคนเข้าก่อน เดี๋ยวขอแชร์ไปที่หน้าเฟซแป๊บนึงนะคะ โอ้ยคนแรกเลยอ่ะ น่ารักที่สุดเลย ยังไม่ทันจะแชร์เลย วันนี้เรามาเปิดกาชาปองกัน ช่วยลุ้นหน่อยนะ ขอแชร์ไปที่หน้าเฟซแป๊บหนึ่งนะ คุณหมอเล่นอะไรอยู่ บักกี้ฟังบังกี้แทนเล่นอะไรอยู่คะคุณบังกี้เล่นอะไรอยู่ คุณบังกี้เล่นอะไรอยู่เร็ว ตอบหน่อย คุณบังกี้เล่นอะไรอยู่ เปิดกาชาหมอไปกันตามหมอกลับบ้าน อะไรอะรีมาสอ๋อ โอเคค่ะ รอเดียโบสี่เนาะ ขอแชร์ไปที่กลุ่มก่อน นี่คนหนีสติอาย ติดเกมอันนี้ติดเกมติดอีนี่เขาเรียกว่าอะไรนะ ติดซีรีส์ไม่ได้มา stream เลยมันหยุดนะขอโทษนะ โอ้ตอนนี้ก็ยังดูไม่จบ เดี๋ยวเขาไปดูต่อ เปิดไม่ได้ไลฟ์หลายวันละไลฟ์ก่อน อุ๊ย มา โอ้ยแป๊บนึงนะ ขอมัดผมใหม่ก่อนผมดูยุ่งมากเลยวันนี้แป๊บนึงนะ อะไรนะ ขอทำผมแป๊บนึง ทำผมต่อหน้า stream ไปเลย อ๋อเหรอโอ้ยทำไมผมมันแตกๆกับวันเนี้ย ช่างมันเดี๋ยวใส่หูเอา มาเดี๋ยวเรามาเริ่มกันเลยดีกว่าเนาะเดี๋ยวเรามาเริ่มกันเลย แชร์เรียบร้อยแล้ว สวัสดีค่ะทุกคน เพราะว่าเดี๋ยวพรุ่งนี้ลิปติดมีธุระด้วย แต่วันนี้ได้นอนเร็ว อึ๊บ ใส่หูแล้วเดี๋ยวเรามาเปิดกาชาหมอไปกัน เริ่มแล้วนะทุกคน จะได้กี่โลจะได้ไหมเนี่ยหมอไปจะตามกลับบ้านหรือเปล่า โดโดเขาไม่ได้หนี stream เธอ นาริไม่ได้หนี stream นะนาริแค่ติดซีรีส์ อ๋อติดซีรีส์เป็นเด็กนิสัยไม่ดี นะก้านเหรอขอ เราขอนี่ก่อน อะไรนะเขาเรียกว่าอะไรนะ เอาแชทขึ้นมาก่อน แชทใน YouTube น่าจะไม่ค่อยมี ไม่ต้องเอาขึ้นหรอก โอเค มาเริ่ม อุ๊ยไม่ใช่ตรงนี้สิ เออไปตรงนี้ ดูเรื่องอะไร ดู Taxi Driver เพิ่งจบ ยังไม่จบหรอก แต่มันจบตอนแล้ว เดี๋ยวรอตอนใหม่ แล้วก็รอ แล้วก็ดู Hell Paradise แล้วก็ดู Sweeney Todd Sweeney Todd ยังดูไม่จบเลย ดู Sweeney Todd จบจะไปดูเกาหลีอีกเรื่องหนึ่งอะไรมัมมัมอะไรสักอย่าง เขาว่าดี เออ ดูหนึ่งตอน ดูหนึ่งดู15 นาทีถ่ายเฟซ2 ชั่วโมง แล้วก็หลับ มันเราไม่จบสักที มาเดี๋ยวเรามา เปิดหมอป่ายกัน ไม่ให้เสียเวลาเนาะ สวัสดี2คนทาง Facebook แล้วก็3คนทาง Twitch ด้วยนะคะ มาค่ะ เริ่มกัน นี่จะบอกว่ามีโปรเจกต์ใหม่แหละตอนกลางวันน่ะ รู้สึกว่าตัวเองเริ่มน้ำหนักขึ้นเดี๋ยวลิจะ เล่น Ring Fit แหละ ตอนกลางวันมาไลฟ์ออกกำลังกันดีกว่า ตอนเช้าๆอะไรอย่างเงี้ย ออกกำลังใน Ring Fit ทำ challenge ว่า สักวันละ ครึ่งชั่วโมง 1 ชั่วโมงเงี้ย สัก15วันน้ำหนักจะลงกิโล ทำ challenge ไลฟ์ไปด้วยเล่น Ring Fit ไปด้วย เอายังไม่ได้ทำ quest วันเลย เดี๋ยวไปทำ quest วันก่อน ก่อนจะไปทำ quest วันเดี๋ยวเราไปเปิดกระชังก่อนดีกว่า มา ตามเนื้อเรื่องเนาะ ตามเนื้อเรื่อง
I'm here.
ไปจ้า ต้องมาตรงนี้ มา ตามหมอไปกับร้านกัน ดูสิว่าดาริจะได้หรือเปล่า เร็วๆ อุ้ยใครส่งดาวให้อ่ะ โอ้ยขอบคุณค่ะคุณอ้นส่งให้ตั้ง10 ดวงน่ารักจริงๆมีอยู่ตอนนี้ลิมีโลอยู่ เท่าไหร่อ่ะ มีอยู่7,500 เมตรกับอีก20เม็ดลุง
Faster? Okay, faster.
อย่าหลุดนะห้ามหลุดนะ ขอพลังหน่อยนะน้องก็หน่อยนะ
Faster? Okay, faster.
อุ้ยตื่นเต้นนะ นี่
Please
หมอไปกับร้านนะหมอไปกับร้าน
show me your prescription.
มาตามหมอไปกับร้านกันทุกคน ไป เรามาตามหมอไปกับร้านกัน นักสมุนไพรขั้นกุยขอตบคอหมอไปนะ เอายังเริ่มยังโอ้ยเกมนี้มันหนักนะ โอ้เกมนี้มันหนักนะเร็วๆเอาแล้วนะไปแล้วนะ ไปแล้วนะคะทุกคน เริ่ม โอ้ยเดี๋ยวลืมให้ดูโล ไปปะเนี่ย ไปปะเนี่ยไป เสียงไม่เข้าเพราะลิปกรีดค่ะลิปกรีดแล้วมันตัดเสียงออกเสียงมันดังเกิน โอเควันนี้ปิดไลน์แล้วนะจบไม่ไลน์แล้วไม่ไลน์ต่อแล้วปิดไลน์ เฮ้ยคุณอันนี้สาบานไม่ได้เปิดมาก่อนด้วยนะเพิ่งได้กิโลเพิ่งได้กิโล โอ้ย จบแล้วปิดไลน์ โอ้ย ขอบคุณนะคันซิมิอาริกาโตอาริกาโตคันซิมิดา ขอบคุณนะ มากด โอ้ยแต่ไม่ได้คาเว่นะโอ้ยไม่เป็นไร ไม่ได้อยากได้คาเว่ นี่ดูนะทุกคนไม่ได้แอบนะไม่ได้คอนเทนต์ ดูทุกคนดูเป็นพยานนะหนึ่งนิโลนะคะนิโลเพิ่งออกมา1 2 3 4นิโล4โลนะนิโลแล้วเปิดมา1 2 3 4แล้วหมอไปออกตัวที่ประมาณตัวที่4ป่ะเมื่อกี้ ไม่มีคอนเทนต์นะคะช่องนี้ไม่มีคอนเทนต์นะไม่มีคอนเทนต์ โอ๊ย มันดีอ่ะ ถ้าเสียงไม่ตัดไปว่าริมเสียงดังนะเอาออกไปหน่อย โอ๊ยมัน โอ๊ย โดโดอย่ามาอิจฉาได้ปะโดโด โดโดอย่ามาอิจฉาได้ปะ ป้าแบบดีใจอ่ะขอบคุณนะไม่ได้คอนเทนต์นะ ไม่ได้คอนเทนต์นะ1 2 3 4 4โลปุ๊บมาเลย จบอุ้ยดีใจ เอาจริงเกลือนี้เกลือเกนชินอ่ะ ไม่นั่นนะแต่เกลือเกมเนี้ยหนัก อ่ะเอาป่ะ ไอ้ไม่ใช่เกลือเกนชินเกลือไออีเวอร์โซอ่ะเพราะอีเวอร์โซมีการันตีเกมนี้ไม่มีนะอู้การันตี80เป็นหมื่นนะ โอ้ยดีใจอ่ะ โอ้ย <laughs> จบ ปิดไลน์เราทำอะไรต่อดีอ่ะ โอ้ย1 2 1 2 3 4 4โลนี่โลหน่วยจบแล้วอาวุธเราไม่เปิดนะคะอุ้ยดูดี ขอบคุณนะอาริงาโตตามมาไปกับร้านมาทำภารกิจรู้เรื่องแล้วค่ะมาไปกับร้านแล้วค่ะ เออทำภารกิจรู้เรื่องแล้วค่ะ มาไปกับร้านแล้วค่ะ
Hopefully this won't take long.
มาไปกับร้านแล้ว โอ้
Let's go get ourselves some answers.
มาไปกับ ร้านแล้ว เสร็จภารกิจมาตามหมอไปกับร้านแล้วทุกคน ขอบคุณค่ะลุงโยสวัสดีค่ะลุงโย วันนี้มาเปิดกาชาเกนชินอุ้ยใบสั่งยาหรอเดี๋ยวหมอไปจัดการใบสั่งยาให้นะ
Please show me your prescription.
เออ ฉันเป็นเจ้าของร้านทำไมฉันต้องซื้ออ้าวมีสูตรอาหารยังไม่ได้ซื้อกัน โอ้ยดีใจ อ่ะ อาวุธมาจากอาวุธกับ prototype ปะ อาวุธ prototype ปะอาวุธก็ต้อง prototype ปะ อาวุธก่อนอาวุธอะไรดีอ่ะ นี่ปะอาวุธนี้ปะ เขาใส่อะไรกันอ่ะนี่หรอ เขาใส่รายการอ่ะ Prototype Ember หรอ อ้าว แล้วชูโค้ดก็ไม่มีสิ ไปแย่งของชูโค้ดมาใส่ ไม่เป็นไร เดี๋ยวไปทำใหม่ โอ้ย หมอประทับแล้วว่า10 โลอ่ะ อุ้ยไม่เคย ดีใจอ่ะ ดีใจ จบ แล้วไป เขาฟังได้ดูตอนต้นหรือเปล่า เขาฟังรู้ไหมพี่เปิดไปกี่โลอุ้ยดีใจขออวดหน่อยเขาฟัง หมอไปหล่อมาก แต่ไม่ได้คาเว่อะไม่เราก็ไม่อยากเปิดเราด้วย เปิดเอาคาเว่ไหมเอาสักตัวไหม หรือว่าเก็บยังไงดีทุกคนเปิดคาเว่ไหมคะหรือเก็บ เปิดคาเว่ไหมคะฟัง กลัวจะเปิดคาเฟ่แล้วลุกอ่ะ มันลึกเพราะ4 ดาวเนี่ยไม่เก๋นะ เออพูดเลย เอามาเล่นกับอะไรอ่ะ โอ้ยแต่ตอนนี้มันดวงดีแล้วว่ะ เอามาเล่นกับอะไร หรอเล่นๆหรอแกล้งเปิดเล่นๆหรอ ลอง ไม่เป็นไรไม่ใช้คาเว่อยู่แล้วทีมนี้โลไม่ต้องใช้คาเว่เขาฟังใช้ทีมนี้ได้เลยใช้นาฮิดะ คาเว่ไม่ต้องเล่นกับนีโลนะ ใช้นาฮิดะแรงกว่าเพราะนาฮิดะพี่ลิปซีสามันติดขีได้ ก็คือก็เลยไม่รู้จะเอาคาเว่มาทำไมไง โอ้ยดีใจ ไปรอเอาแฝดดีกว่า C0พอค่ะ น้องทำมาเฟืองแต่น้องทำมาเฟืองคลิไม่ได้ค่ะ แต่น้องทำมาเฟืองคีไม่ได้นะฮิวได้แต่คีไม่ได้ไม่เป็นไรหมอไปฮิวได้อยู่แล้ว เออ เอาทีมนี้ไปเลยจบๆนะ ปังปัง โอ้ยC0พอค่ะC0พอเออจบแม็กก็ฟังน้องทำมาเฟืองฮิวแตกเร็วได้แต่น้องทำมาเฟืองคีไม่ได้ ก็เลยต้องพักก่อน โมนาตัวดีควรเปิดไว้ โมนาตัวดี ได้100 โลได้โมนาเราก็ต้องไม่เสียใจ มีไว้เป็นเพื่อนพี่แต้มไม่เป็นไรเพราะว่าไอดีพี่ไม่มีพี่แต้ม <laughs> ก็เราไม่ต้องมีคาเว่ก็ได้ หรือจะเปิดเล่นๆแกล้งๆหรออ่ะแกล้งๆ10 โลหรออ่ะแกล้งๆแกล้งๆแกล้งแกล้งๆคาเว่10 โล ถ้า10 โลนี้ไม่ได้คาเว่ก็ปล่อยแล้วนะ อ่ะไป10 โล คาเว่ไหมอ่ะ พอแคนเดนผีมาทำไม พอเลยจบไม่เอาแล้ว ไม่เอาแล้ว ใจร้ายมาก แกล้งๆเถอะไม่เอาแล้วไม่เอาแล้วเดี๋ยวมันจะลึกเดี๋ยวมันจะลึกพอแล้ว นี่แลกก่อนแลกเกลือ โอ้ยพอจบดีใจ ก็ดีของไงโมนาC6เป็นแบบแรงปังๆไปเลย เออ C0พอแล้วค่ะ หมอไป C0พอแล้วเนาะ C1 C1 คือโง่เนาะหมอไป C1 อะไรก็มีแล้วออกมาอีก600อ่ะแต่ถ้า C2 เขาว่าดีอยู่เดี๋ยวไปดูกัน โอ้ย เปลี่ยนปีกอะไรนะ เปลี่ยนปีกให้หมอกันนิโร่หรอ โอ้เมื่อไหร่ปีกโค้ด8จะได้เนี่ยนานไปแล้วนะเนี่ยโกงฉันหรือเปล่าเนี่ยโอ้นานจุง ปีกโค้ด8น่ะเมื่อไหร่จะมาน่ะ อุ้ยอันนี้ดีกว่า สับเข้ากระหม่อม ปีกนิโลหรอปีกนิโล ปีกนิโลก็ต้องอันนี้ไหม มันไม่ได้อันเนี้ย เอออันนี้ดีกว่าปีกนิโลนี่ นี่ปีกนิโล โอ้ยหมดไป คาเว่ก็อยากเก็บมาอย่างเนี้ย แต่เดี๋ยวตู้หน้ามันต้องมาพร้อม พี่แต้มใช่ไหมคาเว่ต้องมีสักวันที่คาเว่กับพี่แต้มอยู่ตู้เดียวกันเป็นตู้แบบ ตู้ featuring แล้วเราค่อยรอเปิดตู้นั้นก็ได้เพราะพิลิปก็ยังไม่มีพี่แต้มเนาะ